ของอัตราภาษีนะคะที่สหรัฐเรียกเก็บไทยที่ร้อยละสิบเก้าจะส่งผลอย่างไรต่อไทยเรา เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนนะคะก็มีทั้งที่ถูกเรียกเก็บมากกว่าเราแล้วก็น้อยกว่าเราด้วยนะคะก็มาดูความได้เปรียบเสียเปรียบในจุดนี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะฟังการวิเคราะห์กันนะคะ จากคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชา ซึ่งท่านเป็นรองประธานกรรมการหอการค้าไทย ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวิศิษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณลิซ่าคุณชนทิชาครับ
ค่ะสำหรับผลการเจรจาภาษีสหรัฐเนี่ยที่มีออกมาแล้วนะคะว่าไทยเราจะถูกเรียกเก็บภาษีตอบโต้อยู่ที่ร้อยละสิบเก้านะคะมุมมองมองว่าจะส่งผลกระทบกับไทยเราอย่างไรคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าจริงๆแล้วเป็นข่าวดีเพราะว่าอัตราเนี่ยค่อนข้างลดจากเดิมจากร้อยสามร้อยละสามสิบหกลงมาค่อนข้างเยอะค่ะ
อ่า ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็อันดับแรกก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ต้องต้องบอกว่าความพยายามทางทีมไทยแลนด์เนี่ยก็ไม่เสียเปล่านะครับเพราะว่ารู้ว่าคงไม่ได้นอนกันมาหลายวัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอย่างน้อยที่สุดขั้นแรก เราเราผ่านแล้วนะครับเรื่องอัตราภาษีที่ ไม่ได้ แตกต่างมากนักจากประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่ม ใกล้เคียงกันที่เราผลิตสินค้าคล้ายๆกันผลิตสินค้า
ค่ะ
ที่ทดแทนกันได้นะครับอันนี้นี่คือความสำคัญในเรื่องของความสามารถในการแข่งขัน ด้านราคาเลยแหละนะครับเพราะว่าการส่งสินค้าไปยังตลาดเดียวกัน ถ้าได้ภาษีที่ต่างกันมันก็คือราคาซื้อขายที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พื้นฐานข้อแรกเราผ่านแล้วนะครับยังมีอีกหลายด่านครับที่รออยู่ข้างหน้าครับเพราะว่าการค้าโลกตอนนี้ถือว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับและโดยเฉพาะของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ เรา หลังจากที่การเจรจาเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่ อาจจะมีผลกระทบนะครับซึ่งเราก็ต้องเตรียมการรับมือนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า บางอย่างที่จะ เข้ามาแข่งกับสินค้าของไทยเองนะครับแน่นอนมันอาจจะมีเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของ ค่าขนส่งมันอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของ กลุ่มเป้าหมายนะครับไอ้ตรงนี้สำคัญเราจะต้อง position ตัวเองให้ชัดว่าสินค้ารายการไหนเราจะขาย ในประเทศขายผู้บริโภคกลุ่มไหนที่มีระดับรายได้ น้อยกลางปานกลางหรือสูงอะไรทำนองนี้ครับหลังจากนี้คงคงต้องมีความชัดเจนตรงนี้มากขึ้นเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยง ตัวปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากตัวสินค้าแต่ยังไงก็ตาม การกระทบตรงนี้อาจจะไม่รุนแรงเท่ากับ ช่วงที่มีสินค้าจากจีนทะลักเข้ามาอันนั้นจะเป็นเรื่องราคาล้วนๆเลยเพราะว่า
ค่ะ
สินค้าที่ทะลักมาตอนนั้นเนี่ยจะเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำมากๆแล้วก็ไม่ได้มาแค่ประเทศไทย ไปยังประเทศกลุ่มเป้าหมายเราด้วยที่เราอยากจะ ขายสินค้าไปตลาดนั้นๆปรากฏว่าก็ไปเจอการแข่งขันเรื่องราคาที่ค่อนข้างหนักครับ
ค่ะ คุณวิศิษฐ์คะ การขึ้นภาษีของสหรัฐครั้งนี้แน่นอนว่าก็ต้องกระทบกับกลุ่ม
ครับ
เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ ที่มีการส่งออกผลิตภัณฑ์ไปยังสหรัฐโดยตรงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทย ทีนี้ใครที่สินค้าต้องแข่งขันด้านราคาก็จะกระทบทันที อยากให้คุณวิศิษฐ์ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะว่าสินค้าไทยที่จะได้รับผลกระทบน่าจะมีอะไรบ้างคะ
โอเคก็สินค้าไทยที่เวลาที่ พูดถึง เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เจ้าของกิจการเนี่ยมักจะอยู่ในหมวดของเกษตรอาหารนี่แหละครับ ที่เป็นเจ้าของเองได้นะครับส่วน ถ้าเป็นธุรกิจใหญ่ๆอย่างยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์หรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น supply chain อยู่ใน ในกลุ่มสินค้าเหล่านั้นนะครับที่จะได้รับผลกระทบเพราะนั้น
ค่ะ
รายการใดก็ตามที่เราไปสหรัฐเนี่ย แน่นอนภาษีเรา ถูกขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องไปบวกกับไอตัวภาษีพื้นฐานเดิมเขาที่เรียกว่า เอ็ม เอส เอ็ม เอส เอ็น นะครับอันนั้นยังมีอยู่นะครับมันไม่ใช่จบแค่สิบเก้านี้
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วมันก็ต้องไปดูว่า รายการสินค้าเหล่านี้เมื่อไปสหรัฐ มันมีประเทศอื่นที่เป็นคู่แข่งเป็นประเทศอะไรบ้าง ประเทศเหล่านั้นเนี่ยเขาได้อัตราภาษีมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเรา มีรายการที่น้อยกว่าเราเราต้องรีบไปดูฮะว่าเป็นประเทศไหนแล้วเป็นรายการไหนอันนั้นคงคง มีความชัดเจนที่จะได้รับผลกระทบก่อนนะครับ รายการสินค้าที่ สมมุตินะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าพูดถึงสินค้าด้านเกษตรอุตสาหกรรมหรืออะไรเนี่ยก็ยังมีอีกกลุ่มประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่ในในกรอบอาเซียนเราที่ได้อัตราพอๆกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีกลุ่มของทางอเมริกาใต้ด้วยที่เขามีสินค้าเกษตรอาหาร ที่เป็นพื้นฐานค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับอันนั้นต้องไปดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยอัตราเท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ในเรทที่ไม่ต่างกันนักห่างกัน อยู่ในระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
น่าจะยังพอไหว
อืม
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันว่าสินค้าที่เราจะไปจะมีความแตกต่างจากประเทศกลุ่มเหล่านั้นอย่างไรครับ
อืม
ค่ะ ในมุมของผู้ประกอบการจากกลุ่มต่างๆเหล่านี้ค่ะ คุณวิศิษฐ์จะต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างคะ หรือว่าที่ผ่านมาระหว่างที่เรารอการประกาศตัวเลขเนี่ยนะคะ เรามีการเตรียมความพร้อมยังไงมาบ้างแล้วมั้งคะ
ครับก็ แต่ละกลุ่มสินค้านะครับที่รวมตัวเป็นสมาคมหรือแม้กระทั่งในหอการค้าไทยเองเนี่ยนะครับเราพยายาม ที่จะ สื่อไปยังสมาคมการค้าต่างๆที่เป็นสมาชิกเรานะครับแต่ละสินค้าจะต้องเตรียมหาทางออกไว้นะครับแล้วก็ หลายๆสมาคมก็ได้ทำข้อเสนอเรื่องของการปรับตัวมาที่หอการค้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับตัว ของตัวเองนะครับของธุรกิจตัวเองหรือเป็นการขอให้ทางภาครัฐช่วยเรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่จะทำให้สามารถมีการมีเรียกว่าเป็นพัฒนาการที่จะ ไปสู่การแข่งขันได้ในอนาคตนะครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับ เรื่องนวัตกรรมในอุตสาหกรรมของตัวเองนั้น มีอะไรที่ พอจะทำได้บ้างนะครับเป็นนวัตกรรมด้านไหนการพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบใดแล้วอยากให้รัฐช่วยอะไร ในอุตสาหกรรมตัวเองมีความสามารถที่จะพัฒนาตัวนี้อย่างไรบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ยังยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะครับ
ค่ะ
คุณชนทิชาคุณลิซ่าครับ
ค่ะแต่ก็ถือว่าผู้ประกอบการของเราเองก็เตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะรับมืออยู่แล้วก่อนหน้าที่สหรัฐเขาจะเคาะตัวเลขนี้ออกมาที่ร้อยละสิบเก้าทีนี้ในมุมของประเทศเพื่อนบ้านค่ะในเรื่องของฐานการผลิตต่างๆตอนแรกเนี่ยเราค่อนข้างกังวลนะคะว่าอย่างที่เวียดนามเขาได้ข้อสรุปก่อนเราอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถ้าเราได้มากกว่าเขาเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องของการย้ายฐานการผลิตต่างๆที่เราจะได้รับผลกระทบแต่พอออกมาเป็นร้อยละสิบเก้าแบบนี้ค่ะมองมุมนี้อย่างไรคะ
ค่ะ
ครับมุมนี้หลักๆจะเป็นมุมเรื่องของการลงทุนของประเทศต่างๆที่จะมาลงทุนในอาเซียนนะครับคือก่อนหน้านี้ต้องต้องเรียนว่าก็มีการ
ค่ะ
ปรับย้ายฐานกันมารอบหนึ่งระดับหนึ่งพอสมควรละนะครับจากเรื่องของเทรดวอร์รอบแรกนะครับแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้
ค่ะ
ภาพเปลี่ยนไปนะครับหลังจากนี้เองเนี่ยมันยังมีเรื่องที่จะต้องลงไปดูกันลึกๆนะครับว่า แน่นอนละการลงทุนตอนนี้จะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเพราะว่าอัตรามันพอๆกันผลิตเสร็จแล้วเนี่ยยังส่งไปประเทศนู้นประเทศนี้ได้มันยังมีเรื่องของ
ค่ะ
เอฟ ที เอ ของที่แต่ละประเทศไปทำกับกลุ่มประเทศต่างๆนะครับอย่างของไทยเนี่ยตอนนี้เรารอ เร่งรัดทำเรื่องของกลุ่มอื่นๆอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น อี ยู หรือ ประเทศอื่นๆที่อยู่ในคิวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะดึงดูดการลงทุนด้วยเพราะว่าเวลาคนที่มาลงทุนผลิตเสร็จแล้วเขาไม่ได้คาดหวังจะมาขายของในประเทศไทยอย่างเดียวนะผลิตเสร็จแล้วก็อยากจะส่งออกไปประเทศต่างๆทั่วโลกได้ด้วยนะครับอันนี้อันนี้
ค่ะ
ในในแง่มุมของไทยเนี่ยจริงๆ จุดเด่นจุดแข็งของไทยที่มีมานานเนี่ยคือเราเราเป็น อะไรอะ center
ค่ะ
เป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์พอสมควรสินค้าเราสามารถส่งไปอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในประเทศกลุ่มอาเซียนเนี่ยหลายประเทศเราไปทางบกได้ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ทางเรืออย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่น เรื่อง อนาคตของของการลงทุนมันยังมีเรื่องที่ต้องจับตามองและ ติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องเกี่ยวกับสหรัฐเนี่ยแหละครับเพราะว่า ในเงื่อนไขของสหรัฐเองเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง กฎของแหล่งกำเนิดสินค้าที่ต้องเคลียร์คัดชัดเจนด้วยนะครับว่า
อืม ค่ะ
อันเนี้ยถ้าสินค้าใดที่เรามั่นใจว่าแหล่งกำเนิดสินค้าเนี่ยมาจากประเทศไทย มีสัดส่วนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอันนี้สบายใจเบาใจได้นะครับแต่อะไรก็ตามที่เคยต้องเอาวัตถุดิบเอาส่วนประกอบมาจากประเทศต่างๆอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็ต้องเตรียมทำเรื่องของเนี่ยที่เรียกว่า traceability นะครับมีการสืบย้อนกลับได้ว่าอันไหนมาจากที่ไหนมีหลักฐานอะไรยังไงอันนี้ยังมีการบ้านต้องทำครับซึ่งซึ่งอนาคตเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้กับแค่ทางสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องของ
ค่ะ
เอฟ ที เอ ประเทศต่างๆก็มีเรื่องพวกนี้ต้องดูด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ ก็ถือว่าตัวนี้เรื่องนี้คงไม่ใช่แค่เรื่องภาษีแล้วนะคะ คุณวิศิษฐ์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยก็ต้องปรับตัวให้ทันต่อเกมการค้าโลกด้วยในฐานะของรองประธานกรรมการหอการค้าไทยอยากให้ท่านแชร์มุมมองหน่อยค่ะ เพราะว่าผลกระทบต่อไทยแน่นอนมีทั้งระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาวนะคะ คาดว่าผลกระทบหลังจากนี้นะคะ ระยะกลางและยาวรวมถึงแนวทางการรับมือของประเทศไทยควรจะเป็นยังไงคะ
ครับระยะสั้นเราคงจะเห็นเรื่องตัวเลขที่การค้าโลกที่อาจจะ drop ลงในช่วงไตรมาสถัดไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายรายการไม่ว่าจะไปสหรัฐหรือไปประเทศอื่นที่เขาเอาสินค้าไปเพื่อเตรียมผลิตส่งต่อไปยังประเทศสหรัฐด้วยหรือไปยังประเทศอื่นด้วยเนี่ยช่วงครึ่งปีแรกส่งกันเยอะมากเลยนะครับยอดส่งออกเติบโตเฉลี่ยหกเดือนนี้มันเกิน
อืมค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงไตรมาสถัดไปเนี่ยเป็นช่วงที่มีการปรับตัวเพราะว่าราคาสินค้าที่ไปถึงเอาว่าหลังวันที่อันนี้ห้าตุลามั้งอันนี้นี่เขามีประกาศใหม่มาเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของที่ลงเรือแล้วก่อนวันที่เจ็ดเดือนนี้มั้งครับและต้องไปถึงสหรัฐเนี่ยแล้วเอาของออกจากท่าเรือก่อนวันที่ห้าตุลาเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวเลขใหม่เขานะครับวันที่ใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังได้เรท สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับแต่หลัง
อืม
ค่ะ
จากนั้นจะเป็นเรทใหม่ละเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะไปดึงเรื่องของออเดอร์ช่วงไตรมาสสุดท้ายด้วย
อืม
นะครับนอกจากการชะลอตัวในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยแต่แต่ยังไงก็ตามของที่ณขณะนี้มีการซื้อขายตกลงกันไว้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการเร่งส่งออกภายใน
ค่ะ
สองสาม วันที่เหลือเนี่ยนะครับที่ที่ยังมีโอกาสทำได้อันนี้นี่คือระยะสั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วมองไปถึงต้นปีหน้านะครับการปรับตัวนั้นจะเริ่มเห็นชัดเจนว่าจะมีการสั่งสินค้ารอบใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับแต่จริงๆเราก็ยังคาดหวังช่วงเทศกาลอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสที่จะมีบางสินค้าที่ไปส่งเพิ่มเติมได้ในช่วงปลายปีสำหรับงานเทศกาลนะครับ
ค่ะ
ในระยะยาวต้องอย่างที่เรียนนะครับปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมสินค้าที่จะสร้างความแตกต่างเพื่อแล้วมองเรื่องความยั่งยืนด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันถ้าเราบอกว่าเราอยากจะปรับตัวเราไปสู่ตลาดอื่นด้วยที่ไม่ใช่สหรัฐอย่างเดียวนะครับเพราะว่าต้องต้องมีตลาดที่ เรียกว่าหลากหลายขึ้นนะครับเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยหรือโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ เป็นเกณฑ์ใหม่ๆในอนาคตที่เราต้อง ปรับตัวให้ทันนะครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการปรับตัวนะคะมีอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณพิชัยชุนหวชิระเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของข้อเสนอของไทยเรานะคะที่มีการนำเข้าสินค้าจากทางสหรัฐนะคะมีทั้งเรื่องของสินค้าที่เราผลิตได้เองเพียงพอแล้วสินค้าที่เราผลิตได้เองแต่ยังไม่เพียงพอรวมไปถึงสินค้าที่เราผลิตไม่ได้ทีนี้สินค้าที่เราผลิตได้เองแต่เพียงพอแล้วแต่อาจจะมีความจำเป็นต้องนำเข้าสินค้าบางประเภทเข้ามาค่ะมีคำแนะนำไปถึงผู้ประกอบการกลุ่มนี้อย่างไรบ้างคะเพราะว่าอาจจะมีการทยอยให้เราปรับตัวได้ในช่วงระยะเวลาประมาณตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงห้าปีแบบนี้ค่ะ
ครับก็ต้องเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เรื่องนวัตกรรมต่างๆเรื่องการเอาว่าถ้าเป็นเรื่อง
ค่ะ
เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับเกษตรหรืออะไรเนี่ยครับต้องตั้งแต่ต้นทางนะครับ ตั้งแต่ว่า เมล็ดพันธุ์พืชเลย
ค่ะ
นับหนึ่งตรงนั้นเลย มีการพัฒนา ในแต่ละปี อย่างไรนะครับมีผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นไหมทนต่อโรคทนต่อแมลงมากขึ้นไหม
ค่ะ
มีรสชาติมีความอร่อยที่เพิ่มขึ้นไหม
อืม
อันเนี้ยตั้งแต่นับหนึ่งต้องมาแบบนี้เลยและนวัตกรรมในการที่เอามาแปรรูปในรูปแบบต่างๆเนี่ย มีอะไรที่ไปตอบโจทย์อันนี้ต้องตอบโจทย์จริงๆนะครับเรื่องงานวิจัยเรื่องนวัตกรรมเนี่ยคือก่อนหน้านี้เรามีงานวิจัยที่เราเรียกว่าขึ้นหิ้งเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่จะทำในเชิงวิชาการหรือว่าทำในเชิงที่แบบอยากโชว์ว่าเอ้ย
ค่ะ
มันมีความ เนียบความน่าสนใจยังไงดึงดูดความสนใจแต่อันเนี้ย เรา ไอ้ตัวนั้นอาจจะไม่ได้ว่าไม่ทำเลยนะแต่ว่า
ค่ะ
ต้องมาโฟกัสเรื่องของที่ว่าอันไหนทำตลาดได้จริง อันไหนที่มันตอบโจทย์เทรนด์ของผู้บริโภคผู้บริโภคดูแล้วว้าวดูแล้วซื้อดูแล้วสนใจนะไม่ใช่นักวิชาการด้วยกันดูแล้วสนน่าสนใจโอ้อันนี้มันไม่มีใครเคยคิดมาก่อนไอ้แค่นี้ไม่พอละ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ของต้องขายได้ด้วยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแล้วก็แนวทางการปรับตัวของผู้ประกอบการไทยนะคะจากมุมมองของท่านรองประธานกรรมการหอการค้าไทยท่านวิศิษฐ์ ลิ้มลือชาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ